เอาละครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Little Worm Studio นะฮะ แล้ววันนี้นะผมก็จะมาสปอยหนังนะครับ เรื่อง Too Fast Too Furious เร็วคูณ2 double แรงท้านรกนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มา เปิดเรื่องมานะ ก็จะมีนักซิ่งนะกำลังรวมตัวกันนะ เพื่อปิดถนนทำสนามแข่งอยู่นั่นเอง และเมื่อถึงเวลาการแข่งขันเนี่ยก็ดันขาดคนครับผม พี่คนนี้เนี่ยแกมีชื่อว่าเท็ดพาร์เกอร์ แกหันไปบอกกับทุกคนนะครับว่าแกเนี่ยจะหานักซิ่งคนที่ 4 มาแทนที่คนเก่า เพราะว่าคนเก่าเนี่ยแกนะเข้างานดึกนะครับแล้วก็เลยมาไม่ได้ และการแข่งขันของพี่แกเนี่ยจำเป็นมากๆเลยฮะต้องมี 4 คน พี่แกเนี่ยเลยโทรตามเพื่อนของแกครับ คนคนนั้นนะมีชื่อว่าไบรอันโอคอนเนอร์นั่นเอง และเมื่อพี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกมาถึงนะ ผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยพี่แกเท่จัดๆไปเลยนะ ระหว่างที่พี่แกขึ้นรถเนี่ยพี่แกก็สังเกตนะเห็นเจ๊คนหนึ่งและเดี๋ยวเจ๊คนเนี้ยนะฮะแกจะมีบทบาทต่อไป ตัดภาพมาที่รถทั้งหมดนะได้ออกจากจุดสตาร์ทนะพี่เท็ดเนี่ยแกบอกทันทีเลยฮะว่าคืนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะขณะที่พวกพี่แกเนี่ยกำลังแข่งขันอยู่ครับจู่ๆพี่เท็ดนะก็สั่งให้ยกสะพานขึ้น มันทำให้เราเห็นฉากรถกระโดดนะเมื่อรถที่แข่งกันนะเข้ามาถึงก็มีพวกที่ข้ามมาได้แล้วก็ข้ามไม่ได้บ้างนะด้วย skill การเป็นพี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกก็เลยได้รับชัยชนะมานะแต่พี่แกเนี่ยยังไม่ทันได้ฉลองชัยชนะนะจู่ๆตำรวจก็ได้เข้ามานะมันเลยทำให้กลุ่มนักซิ่งที่รวมตัวกันอยู่เนี่ยสลายหายไปในพริบตานะครับผมแต่ดูเหมือนพี่ตำรวจเนี่ยจะมุ่งประเด็นนะมาจับที่พี่โอคนเดียวเลย สรุปแล้วพี่โอก็โดนซิลครับผมเอาประเด็นหลักเลยนะฮะก็คือเนี่ยตอนเนี้ยพี่แกเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว เนื่องจากว่าผลงานของพี่แกในภาคหนึ่งนะฮะที่พี่แกเนี่ยปล่อยตัวพี่ดอมินิกโทเรโตไป มันทำให้พี่แกเนี่ยถูกปลดออกจากการเป็นตำรวจนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาที่โดนตราหน้าว่าทำผิดนั่นเอง มันทำให้พี่แกเนี่ยโดนจับมาเพื่อทางตำรวจเนี่ยฮะจะมอบหมายงานให้แกทำซึ่งถ้าพี่แกไม่ทำเนี่ยแกก็จะซวยนะฮะ โดยการให้พี่แกเนี่ยแทรกซึมเข้าไปทำงานกับเจ้าพ่อค้ายานะครับที่ชื่อว่าคาร์เตอร์วอร์โรน โดยตอนนี้นะพี่แกอาศัยอยู่ในไมอามี่ โดยทางตำรวจเนี่ยแกก็ได้ส่งสายลับเข้าไปคนหนึ่งแล้วนะ คือเจ๊คนนี้นั่นเอง เจ๊แกนะมีชื่อว่าโมนิก้าฟูเอนเทสซึ่งเป็นคนเดียวกันกับคนที่พี่แกเห็นที่สนามแข่งนั่นแหละ ระหว่างที่เจรจากันอยู่นะฮะ ทางตำรวจเนี่ยก็ได้จับคู่นักแข่งให้พี่โอแก แต่พี่โอนะฮะแกก็ได้ตั้งคำถามเพื่อทดสอบพี่คนนี้ โดยพี่แกเนี่ยพูดว่า
บอกฉันสิ รถสกายไลน์ของฉันใช้เครื่องยนต์อะไรเกาโล12 หรือเกาโล24
เออ <coughs> 24 มั้ง
ร้านพิซซ่าก็ทำเครื่องยนต์ขาย
แน่นอนครับว่าโดนหลอกเข้าไปเต็มๆ เพราะไอ้คำว่าเกาโลเนี่ยมันคือชื่อร้านพิซซ่าที่ติดอยู่ตรงแก้วครับ มันทำให้พี่แกรู้ทันทีเลยครับว่าพี่คนนี้เนี่ยไม่มีความรู้เรื่องรถเลยแม้แต่นิดเดียว พี่โอแกเลยต่อรองครับหาคู่เองเลย โดยชื่อคนที่แกเสนอเนี่ยก็คือโรมันเพียสครับใช่แล้วครับพี่ดำหล่อเข้มคนนี้นี่เองฮะซึ่งต่อไปพี่แกเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆครับในจักรวาล Fast พี่โรมันเนี่ยตอนนี้พี่แกอาศัยอยู่ที่บัสโตครับพอพี่แกเจอกันเท่านั้นแหละฮะมันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยครับว่าพี่แกเนี่ยเกลียดกันเข้าไส้และพี่แกทั้งคู่ก็ซัดกันนัวเนียฮะซึ่งเหตุผลที่พี่โรมันแกเกลียดขี้หน้าพี่โอคอนเนอร์เนี่ยเพราะว่าพี่โรมันเนี่ยแกเคยถูกพี่โอคอนเนอร์ฮะจับเข้าคุกนั่นเองแต่ด้วยข้อเสนอที่ตำรวจนะฮะมอบให้แกนะมันทำให้พี่แกเนี่ยต้องทำงานกับพี่โอครับหลังจากที่ไปตามพี่โรมันเสร็จก็ได้เริ่มงานกันโดยที่เจมอนิก้าเนี่ยแกไปสืบมาครับว่าพ่อค้ายาวอลโลนนะพี่แกต้องการคนขับรถใหม่โดยตำรวจนะได้จัดหารถให้พี่แก2คันครับแล้วก็เจมอนิก้าเนี่ยก็ได้พาทั้ง2คนไปหาวอลโลนและระหว่างทางเนี่ยพี่โอแกก็ได้โชว์ skill ให้สาวดูครับโดยการขับรถไม่มองทางนั่นเองถ้ามึงชนมานะหนังกูจบไม่มีงานทำต่อนะเว้ยและเมื่อมาถึงบ้านของวอลโลนนะพี่วอลโลนแกก็ได้มอบหมายงานให้ทันทีโดยให้นักซิ่งทั้งหมดเนี่ยไปเอาของที่ลานจอดรถแถวท่าเรือนะครับโดยถ้าใครเอาของมาให้พี่แกได้เป็นทีมแรกเนี่ยก็จะได้งานไปนะหรือต้องเรียกว่าทำงานเพื่อแย่งงานนั่นเองระหว่างที่ขับรถเพื่อที่จะไปเอาของนะฮะตำรวจครับก็ได้รู้ว่าพวกพี่แกเนี่ยกำลังจะขับรถออกนอกเส้นทางเพราะว่ารถพวกพี่แกเนี่ยมี GPS ของตำรวจติดอยู่นะฮะมันเลยทำให้ตำรวจเนี่ยคิดว่าพวกพี่แกจะหนีตำรวจก็เลยระดมกำลังครับตามไปจับพวกพี่แกทันทีโดยไม่รู้หาอะไรเลยครับว่าวอลโลนเนี่ยกำลังทดสอบพวกแกอยู่และเมื่อมาถึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพวกพี่แกเนี่ยจะทำยังไง Top form จริงๆครับพี่คนนี้และเมื่อได้ของมาแล้วเนี่ยระหว่างที่พวกพี่แกนะฮะกำลังกลับตำรวจก็มาครับทำให้พี่โรมันเนี่ยแกต้องยิงปืนใส่ตำรวจครับแล้วก็หนีไปและเมื่อมาถึงบ้านของวอโรนนะก็ได้พบครับว่าของที่อยู่ในซองเนี่ยก็คือซิก้าครับผมบักฮาเอ้ยกูขับรถบ้านเมืองแทบระเบิดแม่งเพื่อซิก้าอันเดียวเนี่ยนะจากนั้นนะฮะวอโรนนะฮะก็เลยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับงานครับผมว่าพี่แกเนี่ยต้องการให้พี่โลและพี่โอเนี่ยแกไปส่งของนะฮะโดยแกนะจะจ่ายค่าผ่านทางให้ตำรวจนะบริเวณนั้นเนี่ย15 นาทีเพื่อเคลียร์ทางและวอลโลเนี่ยแกจะจ่ายเงินให้100,000ฮะเมื่อแกส่งถึงที่แต่ด้วยความที่พี่โลเนี่ยแกเป็นคนแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะแกขอต่อครับว่าจะเอาคนละแสนพี่วอลโลเนี่ยแกเลยเปลี่ยนเรื่องทันทีฮะแล้วก็บอกให้พวกพี่แกเนี่ยไปเจอกันที่ผับของแกและเมื่อพี่แก2คนเดินกลับครับก็โดนเรียกฮะเพราะว่าพี่โรมันแกเนี่ยดันขโมยที่ตัดซิก้ามาฮะตัดมาที่พี่แกทั้งคู่เนี่ยเอารถมาให้เพื่อนแกเช็คครับเพื่อนแกเนี่ยมีชื่อว่าจิมมี่นะพี่โอแกอยากให้เอา GPS เนี่ยที่ติดอยู่ที่รถออกเพราะไม่อยากให้พวกตำรวจเนี่ยมาขัดขวางอีกนะแต่ด้วยการติดตั้งแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเพื่อนพี่แกเนี่ยจนปัญญาจริงๆครับพี่แกเนี่ยเลยแก้ปัญหาด้วยการหารถใหม่2คันครับและรถที่พวกพี่แกเนี่ยจะเอาก็คือรถของพวกที่เคยมาทดสอบกับแกนั่นเองโดยการแข่งกินรถกันใครแพ้ก็เสียรถให้ผู้ชนะไปนะและการแข่งขันครั้งนี้นะเกือบทำให้พวกพี่แกเนี่ยแพ้ครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชนป้ายนะมาขวางเอาไว้ทำให้รถของโรมันเนี่ยเสียหลักแต่พี่โอแกก็พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายชนะได้และก็ได้รถมาในที่สุดครับและในคืนนั้นนะทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปผับของวอลโลนครับและวอลโลนเนี่ยมันก็แสดงการบังคับตำรวจคนหนึ่งฮะวอลโลนนะมันอ้างว่า มันเนี่ยเลี้ยงตำรวจคนนี้ไว้ทำงานครับและครั้งนี้มันก็จะให้ตำรวจคนนี้ทำงานให้อีกโดยการเปิดทางให้ตำรวจที่อยู่บริเวณเส้นการเดินรถของมันเนี่ยให้หายไปอยู่ที่อื่น15นาทีครับเพื่อวอลโลนเนี่ยมันจะให้พวกพี่โอเนี่ยเอาของไปส่งนะและวิธีบังคับของมันนะฮะก็คือการเอาหนูเนี่ยวางลงบนตัวครับแล้วก็เอาถังปิดไว้จากนั้นก็เอาไฟเนี่ยลนถังนะเมื่อหนูมันร้อนนะครับมันก็จะขุดรูลงไปในตัวของพี่ตำรวจคนนี้นั่นเองหลังจากที่บังคับให้ตำรวจทำงานสำเร็จนะวอลโลนแกก็ปล่อยไปฮะเช้าวันต่อมานะขณะที่โอคอนเนอร์แกนอนอยู่นะฮะเจโมนิก้าแกเนี่ยก็เข้ามาครับผมเพื่อที่จะแจ้งข่าวว่าวอลโลนจะให้ไปส่งของที่ลานบินนะและหลังจากที่พี่แกสองคนเนี่ยไปส่งของเสร็จนะพวกมันเนี่ยก็จะฆ่าปิดปากทันทีแต่เจ๊แกก็ยังพูดไม่ทันจบดีสมุนของวอลโลนเนี่ยมันก็มาครับมันตั้งใจจะมาหาเจ๊โมนั่นแหละเพราะว่าเจ๊แกเนี่ยออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าแล้วครับวอลโลนแกก็เลยมาตามหาแต่ว่าเจ๊แกเนี่ยก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันจริงๆนะเจ๊แกแอบหนีออกไปได้และวอลโลนกับพรรคพวกของมันเนี่ยก็หาไม่เจอและวอลโลนแกก็บอกครับว่าพรุ่งนี้ช่วงที่ไปส่งของนะฮะแกจะให้พรรคพวกของแกเนี่ยนั่งรถไปด้วยพอวอลโลนแกกลับมาที่บ้านก็เจอเจ๊แกนอนอาบแดดอยู่แน่นอนครับว่าพี่วอลโลนแกต้องถามครับเจ๊แกก็ให้คำตอบไปว่าไปกินข้าวกับเพื่อนตัดภาพมาที่พี่โอคอนเนอร์และโรมันครับทั้งสองคนเนี่ยมารายงานเรื่องวอลโลนนะฮะที่จะฆ่าปิดปากพวกแกรวมถึงเรื่องที่จะไปส่งของที่ลานบินนะทางคนที่ดูแลแกเนี่ยเห็นท่าว่าจะไม่ดีนะฮะพี่แกก็เลยยกเลิกงานทันทีครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแต่ทางตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ยอมครับและบังคับให้พวกพี่แกเนี่ยทำงานนี้ต่อให้เสร็จทางพี่โอและพี่โลนะฮะแกก็ไม่มีทางเลือกนะก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำต่อไปเพราะถ้าไม่ทำก็ติดคุกแต่ถ้าทำไปก็ตายอยู่ดีทางไหนมันก็นรกครับหลังจากนั้นพี่แกเนี่ยก็เริ่มวางแผนกันนะโดยที่พี่เทสเนี่ยแกพามาดูอะไรสักอย่างครับเป็นโรงงานที่ไม่มีการเปิดใช้งานแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทั้งสองคนนะที่กำลังคุยกันพี่โรมันเนี่ยก็เริ่มสำนึกผิดครับเรื่องที่เคยโดนพี่โอคอนเนอร์เนี่ยจับในสมัยที่ยังเป็นตำรวจเมื่อคุยกันจบแกก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอย่างเต็มรูปแบบครับวันต่อมานะพี่โอและพี่โลเนี่ยรวมถึงพรรคพวกของวอลโลนะฮะก็ได้ไปเอาเงินกันหลังจากที่ขนเงินเสร็จนะพวกตำรวจก็แห่กันมาครับเพราะว่าพี่ตำรวจคนที่วอลโลนสั่งให้ไปเปิดทางเนี่ยพี่แกสั่งให้มาจับพวกพี่แกทันทีฮะพวกพี่แกเนี่ยก็อยู่ไม่ได้สิครับพากันรีบหนีออกจากที่นั่นทันทีตอนนี้นะพี่แกหนียังไงเนี่ยก็หนีพวกตำรวจไม่ทันจริงๆฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่รอบๆครับทำให้อ่านการเคลื่อนไหวของพวกพี่แกได้หมดเลยแต่นั่นก็ทำให้เข้าแผนของพวกพี่แกที่วางเอาไว้ครับที่พี่เทสได้พาพี่แกเนี่ยไปดูโรงงานเก่าก่อนหน้านี้นะพวกพี่แกเนี่ยได้ขับรถเข้าไปในโรงงานแล้วก็ปิดประตูโรงงานครับทันใดนั้นเองก็โดนตำรวจล้อมโรงงานทันทีและเมื่อประตูโรงงานเปิดก็มีรถแต่งจำนวนมากนะกรูกันออกมาจากโรงงานทำให้พวกตำรวจสับสนนะพยายามที่จะหารถของพวกพี่โอครับและเมื่อหาเจอตำรวจก็ไล่ตามทันทีแต่รถที่พี่ตำรวจแกตามไปเนี่ยคนขับฮะกลับไม่ใช่พี่โอและพี่โรมันครับแต่กลายเป็นพี่เทสและอาหมวยที่ชื่อว่าซูกิครับโดยขณะนั้นพี่โอแกเนี่ยได้ไปเปลี่ยนรถเป็นคันที่พวกพี่แกเนี่ยแข่งชนะและยึดมานั่นเองและได้ทำการหนีออกมาจากตำรวจได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่หนีตำรวจมาได้เนี่ยพวกของวอลโลนมันดันเปลี่ยนแผนครับเนื่องจากมีตำรวจบุกจับเครื่องบินของพี่แกจากที่จะไปส่งที่ลานบินนะก็ไปส่งที่เรือแทนแต่ด้วยที่พี่โอแกอุทานขึ้นไปว่า ไม่ได้ไปส่งที่เครื่องบินแล้วเหรอเนี่ยมันทำให้วอลโลนแกรู้ทันทีครับว่ามีหนอนบ่อนไส้เพราะพี่แกเนี่ยบอกเรื่องที่จะไปส่งของบนเครื่องบินให้คนคนเดียวรู้เท่านั้นก็คือเจ๊มอนิก้านั่นเองแล้วก็จะทำการฆ่าปิดปากทั้งหมดครับแต่พวกพี่แกเนี่ยก็รอดมาได้และพี่แกก็ได้ขับรถเหินขึ้นไปบนเรือนี่รถนะฮะไม่ใช่โซฟีจะมีปีกบินได้และระหว่างที่พี่วอลโลนเนี่ยจะยิงพวกพี่แกนะพี่โอแกก็ยิงสวนไปโดนวอลโลนพอดีทำให้พี่แกเนี่ยดิ้นพลากเลยครับและตำรวจเนี่ยก็มาจับพี่วอลโลนแกเข้าคุกแล้วมาดู skill การขิงของพี่โรมันนะฮะ
อยู่ในคุกไปตูดดีๆนะ
รู้นะมันออกมาเมื่อไหร่ มันตามฆ่าแกแง่
มันไม่ออกมาง่ายๆหรอก
แล้วเจอกันเว้ย
มันจะได้ออกมาเหรอ
ได้สิวะ
หน้านิสิตเลยฮะโอเคครับผมและภาค 2 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอย The Fast and the Furious ภาค 2 หลังจากที่ผมเนี่ยทำออกมา 2 ภาคแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันนะฮะและสำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ดูภาค1เนี่ยย้อนกลับไปดูได้เลยนะเอาละฮะถ้าชอบกันรักกันก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมมันมีผลต่อหัวใจนะช่วยกด Subscribe ผมหน่อยเนาะมันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆนะฮะกับการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันในคลิปต่อไปฮะ See you again. Bye bye.